เล็กๆก่อนใช่ไหม
หมดเลย
อืม อืม โหมันจะใหญ่ไปไหมเนี่ย
ไม่ใหญ่แม่เล็กไป
อืม อืม
น้ำลายไหล
ไม่มีคำบรรยาย
ดูหมูแดงครับท่านผู้ชมดูเป็ดดิโอ้โห
เกาเหลาเกาเหลา
ดูหม้อน้ำต้มครับท่านผู้ชมเดือดเดือดร้อนๆเลย
ใส่ทุกอย่างเลยนะคนสวย เออเป็ด
ดูเป็ดตูดเป็ดตูดเป็ด
ตูดเป็ดอร่อยป้า
วันนี้แม่เน้นตูดเป็ด
ใครถ้าใครเคยกินแล้วจะบอก
แม่จ๋าเรามาอยู่กันที่ไหนจ๊ะเนี่ย
อยู่เนี่ยบางแวก62
มันเป็นตลาดใช่ไหมแม่มันชื่อตลาดอะไรอะครับ
มันเป็นตลาด จำไม่ได้เหมือนกันแล้วอันนี้พูดจริงว่าจำไม่ได้จริงๆไม่รู้จักไม่รู้ชื่อเขา
ตลาดจำไม่ได้ ไม่รู้ว่าชื่ออะไร
เอ อ
มันน่าจะมีชื่ออยู่เนาะ
มันมีชื่อแต่ก่อนตรงเนี้ยเป็นตลาด
แต่มันไม่มีป้ายบอกนะ
คนขายของเยอะแยะเลย
โอเค
อ่า
แต่ว่าตลาดเนี่ยมันมีของกินเยอะมากเลยนะท่านผู้ชม
ของกินเยอะ
แล้วก็มีร้านเด็ดๆหลายร้านนี่หมูกระทะตรงนี้ก็
เอาหมู
เด็ดนะ
อันนี้หมูกระทะเนี่ยคนมาถ่าย TikTok กันเยอะ
อ๋อเหรอ
ใช่เลย
เนี่ยครับท่านผู้ชมอยู่ติดกับบิ๊กซีตรงนี้นะครับ
ใช่เพราะว่าตรงไปก็เป็นวัดฉิม
นี่อาหารตามสั่งเนี่ยก็ขึ้นชื่อแต่เป้าหมายของพวกเราวันนี้
เออ ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงหมูกรอบ
ไก่ข้าวหมูแดงหมูกรอบหมูกรอบ
เรียกได้ว่าขึ้นชื่อมาก
ตูดเป็ดเขาก็มีอะไรเขามีเครื่องครบหมดอ่ะ
ๆโอเค
ไป
ไปดูกันครับว่า
หิวข้าวแล้ว
จะเด็ดขนาดไหนครับ
ไป
เปิดตอนเย็นนะแม่เนาะ
เขาเปิดจริงๆอ่ะเอาจริงอ่ะถ้าแบบอยากจะได้แบบดีๆของเยอะๆเลย5:30
5:30ร้านเริ่มเปิดแล้วนะท่านผู้ชม
ใช่ใช่แต่ถ้ามาแบบ ประมาณ4 โมงยังไม่ได้เอาเต็มเลย5:30 6 โมง
พูดถึงที่จอดรถกว้างขวางนะ
มีเยอะแยะเลย
นี่ครับเป็นไร่ๆเลย
ใช
นะฮะมาไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีที่จอดรถ
่ ใช่
ไปลุยกันต่อไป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 หิวข้าวแล้วไปครับ
ไป
ไปตรงนี้เลยแม่
เขาจะเอาลูกชิ้นไหมเนี่ย
ดูท่านผู้ชมดูเป็ดดูไก่ดูหมูแดง
เนี่ย
ดูครับเน้นๆล้นๆเลย
เมนูอาหารเขา
มีอะไรบ้างจ๊ะ
มีอาหารจานเดียวเขาก็มีนะ กะเพราปลาหมึกกับข้าวก็มีเป็นพวกอาหารตามสั่งอะไรมีหมด
อ๋อเหรอ
แต่ ข้าวมันไก่
ราคาเป็นไงแม่
อย่างก๋วยเตี๋ยวเป็ดอะธรรมดา50 60ก็ทั่วไปเลยแล้วแต่เลย
เหรอ โอเค
ข้าวหมูข้าวมันไก่ธรรมดา45พิเศษ55
ก็ราคาก็
ก็ถูกปกติปกติ
ปกตินะแม่เนาะ ปกติ
ใช่ปะ
มาไปมาดูความอลังการครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวเราจะไม่มี
ร้านเขาก็มีที่นั่งนะครับนั่งทานได้
มี
นี่ ดูหม้อไหกะละมังใหญ่ๆทั้งนั้นเลยดูท่านผู้ชม ขออนุญาตถ่ายวิดีโอหน่อยนะคร
จ้าไปเด้อั
บนี่ท่านผู้ชม
พ่อ
เรามาดูใกล้ๆมาดูเขาทำข้าวมันไก่ก่อนแม่
ตรงนี้ ป๊าป๊าจะสั่งแล้วนะ
ดูเนื้อไก่โอ้โหดู มือหั่นสุดยอด นี่ครับสับปัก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 ดูลูกค้าเลยมาเรื่อยๆเลยนะครับผู้ชม โบ๊ะเข้าไปนะ อันนี้ไก่ทอดนะครับ อันนี้หมูกรอบ
ของพี่ใช่ไหม
ข้าวมันไก่ธรรมดาครับ
ข้าวมันไก่ธรรมดา
ข้าวมันไก่
ครับ
ไม่ได้สั่งละ
ดูท่านผู้ชมเอาสั่ง
เอาเกาเหลาเป็ด เอาตูดนะ4 อัน
ตูดซีเน้นตูดเอาเลือดให้พ่อหน่อย
เน้นตูด พิเศษเลือดไปละเอาเลือดไข่ยังไง เอา4 ก้อน
ดูหมูแดงครับท่านผู้ชมดูเป็ดดิโอ้โห
เกาเหลาเกาเหลา
ดูหม้อน้ำต้มครับท่านผู้ชมเดือดเดือดร้อนๆเลย
ใส่ทุกอย่างเลยนะคนสวย
นี่ แม่เนี่ย
ดูเป็ดเขาสิ
ดูเป็ดนะท่านผู้ชมใหญ่มากใหญ่มากอ่ะ อันนี้เป็นหม้อไก่นะครับ ร้อนเดือดปุดๆโอ้โหนี่ ข้าวมันไก่ เบ๊ะบะเลยท่านผู้ชมเอ้ยนี่ สไลด์ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ
เดี๋ยวพี่ขอถุง
ดูครับดูครับท่านผู้ชม
เป็ดเครื่องปรุงหน่อยนะ
ปั๊บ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  โอ้โหดูเน้นๆเลยครับท่านผู้ชม
วันนี้มาได้กินวันนั้นมาไม่ได้กิน
ดูครับ
วันนั้นยังไม่สุกใช่ไหม
เนื้อนี่ขาวจั๊วะเลย โบ๊ะเข้าไปโอ้โห ห่อนี้เท่าไหร่อะครับ
55
55ท่านผู้ชมครับ เรียกได้ว่าอลังการอลังการ เป็ดก่อนนะครับท่านผู้ชมหมูแดง
พูดอะไรอยู่
ดูน้ำซุป
เป็ดเป็ด
อย่างร้อนเลยครับสองหม้อใหญ่ๆ ดูเขาแซะนะฮะท่านผู้ชม ดูเป็ดตูดเป็ดตูดเป็ด
เป็ด ตูดเป็ดอร่อยป้า
วันนี้แม่เน้นตูดเป็ด
ใครถ้าใครเคยกินแล้วจะบอกว่ามันอร่อยจริง
ใช่ครับเราก็ติดใจตูดเป็ดนี่แหละท่านผู้ชมดูสับ เน้นๆเลยครับ
ง่ายกว่าอายเด้บัดนี้
โอ้ยที่อายอย่างน้อบัดนี้โอ้ยออกกล้อง
เราสิบ่ได้ซับมือเองใส่ยังบ่
<laughs>
คนจังหวัดไหนเนี่ย
เออ คนต่างประเทศคนต่างประเทศสำเนียงแบบนี้
ทำแม่ค่ะ
ครับ <laughs> ใจเย็นใจเย็น
น่ารักนะเขาขายของน่ารักนะ
ตอนนี้คแมมีนั่นอยู่มีประเด็นอยู่
แต่ต้องดูน้อง
<laughs> ไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรน้องน่ารักไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกัน
น้องน่ารัก
เดี๋ยวจะพูดไปงั้นแหละไม่ใช่คนทำแม่ให้หน่อย
นี่ครับ เออ อ่า
เลือดใส่ไปในนี้ได้
ดูท่านผู้ชมดูไปช่วยนี่นี่นี่ ดูน้ำซุป
เวลามาเนี่ยวันนั้นมาไม่ได้กินคนวันนั้นเขาบอกว่าเป็ดยังไม่สุก
คนสวยไม่อยู่ดูดิดูเลือดท่านผู้ชม โอ้ย ดูดิ ล้นๆเลยอ่ะถุงนี้เท่าไหร่แม่
เดี๋ยวเราจะไปทำน้ำจิ้ม
ใส่น้ำไหมพี่
ไม่ต้องใส่เลยอย่าใส่เลยเอาน้ำในเกาเหลาแล้วจ้ะคนสวย
ถุงนี้เท่าไหร่แม่
ปันเกาเหลาธรรมดาเท่าไหร่นะ ธรรมดา60
60โอ้โห
ธรรมดา60 แต่ว่าอันนี้เราซื้อแยกไปต่างหาก
พิเศษใช่ไหม
อะไรอะไร
พิเศษตูดแล้วก็เลือดนะครับ ขายดีมากท่านผู้ชมดูดิดูความอลังการ งานสร้าง ร้านเขาชื่ออะไรเนี่ยแม่ บางแวกข้าวมันไก่นะครับท่านผู้ชม ป้ายก็จะประมาณนี้นะครับบางแวกข้าวมันไก่นะครับท่านผู้ชมอ่ะมาได้เลยเด้อ
นี่ดูเขาสับ
ดูความอลังการดูเป็ดนะฮะ โอ้ยนี่ แม่ค้าบอกว่าเขินกล้อง ครับนี่
เดียวข้าวเปล่า
เอาแต่เป็ดเด้อแม่ค้าเอามือไม่กล้องเด้อ โอ้โหดูสับ สับเหมือนโกรธใครมาเลย
เปล่าพอ
<laughs> นี่นะครับ ข้าวเปล่า2 ถุง
พอนะเธอไหม
มาครับ
เนี่ยหนูขอดู
ดูโอ้ยคอสับให้ไม่ยั้งเลยครับท่านผู้ชม
กระดูกก็ใส่
เนี่ยครับเราติดใจตรงนี้ท่านผู้ชม
กระดูกอะไรเขาให้หมดเลย
นี่ขอให้บอกดูน้ำซุป
ชอบตรงกระดูกอ่ะแบบเดี๋ยวดูดิดู
ดู ท่านผู้ชมครับโอ้ยดูดิ
ร้อน
โอ้โหดูล้นๆเลยครับนี่ สุดจริงครับสุดจ้ริงสุดจริงร้านนี้บอกได้เลยว่าสุดๆนี่นะครับสุดๆ
ได้แล ว
เอ้ย สุดๆครับบางแวกข้าวมันไก่บางแวกบะหมี่เกี๊ยวนะครับท่านผู้ชม นี่
ของเราได้แล้วนี่
ได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วเดี๋ยวคิดตังค์
ติดใจอะไรแม่ร้านนี้
ชอบตรงนี้ว่าเป็ดเขาอร่อยไม่มันเป็ดมันไม่มีแบบไม่มีกลิ่น เนื้อนุ่มเปื่อย แล้วก็คุณภาพเขาอร่อยจริงๆราคาไม่แพง
แต่ ราคาไม่แพงแต่ว่าให้แบบจุกๆให้แบบเยอะมากๆเนาะเมื่อกี้เนาะ
ใช่ใช่ ใช่
ให้จนตกใจอ่ะ
<chuckles>
สุดจริงๆขายดีมากนะท่านผู้ชม่
ข้าวหมูแดงหมูกรอบเขาก็เยอะนะ ใช
นะครับ
ข้าวสองถุงพอไหม
พอครับ ลูกค้าเนี่ยเรียกได้ว่ามา
มาไม่ขาดสายเลย
ยืนแบบไม่ขาดสายมาเรื่อยๆได้แล้ว
ใช่ใช่ เท่าไหร่จ๊ะ 120อาป้า
120นี่อ่ะแถมหมูกรอบแถมมือกรอบนี่
หมูกรอบก็น่ากินมากเลย ไอ้ตรงช่วงน้องมันน้ำมันเยอะมันเนียน
แผ่นบะเบ้งเลยเนี่ยกรอบจริงท่านผู้ชม
กุนเชียงอร่อยมากเลยนะป๊า
ดูกุนเชียงดูไก่ทอดไก่ต้มโอ้ยอร่อยทุกอย่าง อ่ะมาลองกันนะท่านผู้ชมนะบางแวกเท่าไหร่แม่
ใช่เนี่ย 62
บางแวก62นะ
จ้า
ถ้ามาจากฝั่งจรัญอยู่ขวามือ
ติดริมถนนเลยนะ
อยู่ขวามืออยู่ติดกับคอนโดนี่ท่านผู้ชม
คอนโดเนี่ยเรสซิเดนต์
และ เรสซิเดนต์แล้วก็
บางแวก63
ติดกับปั๊มปตท. แล้วก็มีบิ๊กซีด้วยบิ๊กซีเล็กอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ มาทานกันได้เลยนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนร้านนี้
ใช่ใช่เดี๋ยวไปชิมให้ดู
โอเค let's go แม่ยังไม่จบอีกเหรอ
ยัง
ทำอะไรอ่ะ
ทำน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
ใช่แล้ว
กินกับเกาเหลาเป็ดเหรอ
ใช่
โอ้โหสุดยอด
อย่าดราม่าเด้อสูตรใครสูตรมัน
อันนี้ทำเองใช่ไหมน้ำปลา
แบบกะเอา
กะเอานะ
แล้วก็นี่มันเป็นพริกกับพริกผัดร้านเขา
พริกผัด
แล้วก็รวมไปเลยจ้ะ
โอ้โห แม่
นะ
แสบดากนะเนี่ยแม่
อย่า โอ้ย อ่ะเปทิชชู่เช็ดก่อน
โอ้ดูกลิ่นมาเลยท่านผู้ชม
น้ำพริกน้ำส้มแล้วก็เป็นแบบอย่างนี้
นี่
นี่
อัดเข้าไปครับพริกน้ำส้มอัดเข้าไป
ใหญ่เพราะว่าเรากินเป็นเกาเหลาเราต้องเครื่องต้องถึง
ออกเปรี้ยวหน่อยนะโอ้สี่เลยเหรอ
ต้องถึง นี่
แน่ เบรกไม่ได้เลยโอ้พริกป่นอัดตรงนี้ครับท่านผู้ชม โอ้โห เป็ดเลยลูกเป็ดเป็ดเป็ด โอ
อืม้
ย
ใครอันเนี้ย บอกท่านผู้ชมก่อนนะว่า
สดแม่ฟ้า อืม
เรากินเผ็ดอยู่แล้ว
อืม
ต้องบอกก่อนนะ
อืม
อย่ามาบอกอู้ใส่พริกเขาแล้วเดี๋ยวไม่กิน
อืมอัดน้ำตาลเข้าไปอีกแม่เรียบร้อยจบข่าว
พอแล้ว
ไป
เดี๋ยวเราก็ไปใส่น้ำซุปเดี๋ยวไปเอาน้ำก่อน
ไปแม่โอ้โห
อุ้ยดูนี่อุ้ยนี่ตูดเธอ
มันอะไรกันครับเนี่ย ดูเลือดดูตูด
เดี๋ยวเลือดแล้วเลือดก่อนเนาะเอาชิ้นน้ำแกงก่อนแล้วกัน
โอ้โห ไม่น่าเชื่อท่านผู้ชมครับ สุดจริง
อร่อยอ๋อนี่เลือดนะ การกินวิธีที่ถูกต้อง
แบะออกก่อนใช่ไหมโอ้โห
แบบว่า นี่น้ำจิ้มที่เราทำมา
อันนี้ใช่ไหม
โบกเลยโบกเลย
บุเข้าไปโอ้โห
โบกเลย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 
วางลวกปากนะแม่ร้อนมาก
โบกเลย
เอาคำเล็กๆก่อนถูกไหม
ร้อนๆเลย
โบกเลย
หมดเลย
ยาดมยาดม ดมหน่อยดมยาดมยาดม ยาดมยาดม
ชุ่มฉ่ำท่านผู้ชม
ยาดมยาดมยาดม
ตูด
ตูดจับตูดเลยเนี่ย
ยาดม
ต้องอย่างนี้
แย่ให้พี่ดมให้พี่ดม
ช้านะแม่ช้า
พี่สมพงษ์ดมหน่อยดมหน่อยพี่ตาดมหน่อย เออชื่นใจ
ๆบึ้ม สุดยอด ชุ่มฉ่ำ ดูครับท่านผู้ชม
เนี่ยเราต้องอย่างนี้
ดูน้ำจิ้ม
ดูของว่าเขาให้มาเดียว อืมดูตูด
ดูดิ
เนื้อเป็ดมีนะเพราะคุณผู้ชมบอกว่า
ดูครับท่านผู้ชม ดูดิ
คุณไม่กินเนื้อเป็ดเหรอ
ดูดิ ทั้งเป็ดทั้งคอทั้งอะไรเนี่ยมาเต็มไปหมดเลยดูดิโอ้โห
เอาเนื้อเป็ดนิดนึงนะ
เนื้อเป็ด
ถั่วงอกใส่ไปก็ ไปให้สุดอยู่ที่คำว่าตัวปีก เขาให้น้ำจิ้มมาน้ำจิ้มเราทำเอง โอ้โหมันจะใหญ่ไปไหมเนี่ย
ไม่ใหญ่แม่เล็กไป น้ำลายไหล
ไม่มีคำบรรยาย
สุดๆบอกได้คำเดียว
สุดเลยสว่าง
ไปหากินเด้อไปอยากกินก็ไปหากินกันเอาเองเด้อ เราบอกพิกัดไปแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
ไป
กลับ
ขอบคุณมากครับ